ท่านปิดมือถือทั้งหมดนะครับจนกว่าจะเสร็จพิธี ปิดมือถือทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เรียบร้อยเข้าไว้นะครับงานนี้จัดได้หนเดียวเท่านั้นนะครับ เหลือเวลาสัก2 นาทีนะครับ พอ <coughs> 10 นาฬิกาก็จะได้กราบอาราธนา พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ องค์ประธานในพิธีนะครับ ทำพิธีบวงสรวงและกราบเรียนเชิญคุณพิชิตไม้พุ่ม ประธานฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนที่โต๊ะบวงสรวงนะครับอีกสัก2 นาทีครับ บัดนี้ก็ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วนะครับ ขอกราบอาราธนา พระเดชพระคุณ องค์ประธานในพิธี แล้วก็ตามไปด้วย ท่านเจ้าอาวาส แล้วก็ พี่ชัยวัฒน์นะครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณพิชิตไม้พุ่มนะครับจุดธูปเทียน บูชาโต๊ะบวงสรวงครับ ท่านสาธุชนทั้งหมดประนมมือไว้นะครับ
ชาตตระโทปสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวธมานามหปลาอิติมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ทักขินัญจริสังราชาวิรุณโหตัปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวสมานามหปลาอิติมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ปัจฉิมันยติสังราชาวิรูปโควสาสตินาคานังอาธิปติ ภาโวสมานามหปลาอิติมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ อุตรัญติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวสมานามหปลาติมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมาโรตรังดิสัง จัตตารโรติมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทัทันลมานาทังสุ สักขีกามีจรูปีคิริสิขราตติจันตริเควิมาเนีย ทีเประเทจคาเมตรวนะขหเนเคหะวัตุมิเขเต ภุมาจายันตุเทวาชละทละวิสมยขะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรม
ขอกราบเรียนเชิญคุณพินิจไม้พุ่มนะครับ อัญเชิญพานพระเกศมาสมเด็จองค์ปฐมนะครับ <coughs> คุณสุภศรีชาวันดีอัญเชิญพาน พระบรมสารีริกธาตุสมเด็จองค์ปฐมนะครับ แล้วก็คุณบรรจงสุขใส อัญเชิญพานพระเกศมาลาสมเด็จองค์ปัจจุบัน แล้วก็คุณเทวินวรรณบำรุง อัญเชิญพานพระบรมสารีริกธาตุ สมเด็จองค์ปัจจุบันครับ คุณนิวัฒน์คุณกิตอนงค์พฤกษ์วงวาน และคุณ พิสันคุณปริยานุช คุณกรณิตศักดิ์สอนชัย อัญเชิญพระอบขึ้นครับ หลังจากนั้นก็ ขอเรียนเชิญนะครับคณะ SCG เชิญครับ คณะ SCG ทั้งหมดเชิญเลยนะ เชิญครับ คุณพี่เดินด้านนอกเดินด้านนอกเดินด้านนอกครับ บริเวณที่เป็นราชวัตรรอบนะครับอย่าเดินลัดเข้าไปนะครับ ท่านสาธุชนทั้งหมดนั่งรอด้านล่างนะครับ เดินได้
ต่อไปนี้ก็คงจะเป็น ลำดับขั้นตอนที่ เราจะได้บรรยายให้ทราบ บ้างสำหรับเผื่อท่านที่อยู่ภายนอก ตอนนี้ องค์ประธานในพิธี ก็ได้จะเริ่มทำพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระอบทองคำ โดยคณะ กรรมการที่ท่านดร.ปริญญาได้ประกาศรายชื่อ ได้อัญเชิญพานพระเกศมาลาพร้อมด้วยพานพระบรมสารีริกธาตุมาสู่ภายใน พระอุโบสถเรียบร้อยแล้ว จุดแรกก็คือจะเริ่มบรรจุพระบรมสารีริกธาตุสมเด็จองค์ปฐมลงในพระอบทองคำก่อนเพื่อที่บรรจุในพระเกศมาลาอีกครั้งหนึ่ง ให้องค์ประธานได้ทราบว่าขั้นตอนที่จะได้บรรจุสิ่งของนี้ จะมีขั้นตอนอย่างไร
ท่านสาธุชนทั้งหมดประนมมือไว้นะครับ ช่างภาพวิดีโออย่ายืนกลางครับบังครับ
ช่วยอยู่นี่หน่อย ก็ส่งตัวอยู่ปัน
อภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทยมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ตั้งใจสมาทานศีลห้านะครับ มะยังพันเตติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยั
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ยันโต
โพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โห ติชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอัคคาปัตโต ปโมทติสุนัขขัตตังสุ